ยึดถือปฏิบัติ คือ กรรมดีทางใจ กรรมดีทางวาจา และกรรมดีทางการประพฤติกาย สามข้อนี้คือมนตรา ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้า โลกมนุษย์ไปตลอดกาล ทำไมเขาถึงลงไปแช่น้ำ ในอากาศเย็นแบบนี้น่ะ
พราหมณ์ท่านนี้ลงไปอาบน้ำในตอนเช้า ตอนที่เขาลงไปอาบน้ำพอดีกับขาของเขา ไปเหยียบกบจนเละเข้า เขาก็เลยคิดว่าเขาทำบาปอันใหญ่หลวง ตอนนี้เขาก็เลยล้างบาปด้วยการแช่น้ำหนึ่งร้อยแปดครั้ง